สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมมาจากโรงเรียนบ้านประพาสชื่อวงชื่อ บ้านประพาสบันเทิงนะครับ จะขอนำเสนอวงดนตรีร่วมสมัย จะขออนุญาต เปิดบทเพลงที่มีชื่อว่า รัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญ และอีกบทเพลง ของพระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรรัชกาลที่ 9 ที่มีชื่อว่าโอไอเซ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทย พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษาชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดา ทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกล พระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณของราชโดยธรรมพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพยวรา คุณเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่ 10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและของปวงชนเทวารักษ์เบื้องบนต่างช่วยดล มนต์ทิพย์มาให้ ทะเลิงถวัน ชยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพยาวรากุลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่ 10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ฉัตรทองและของปวงชนเทวารักษ์เบื้องบนต่างช่วยดล มนต์ทิพย์มาให้ ทะเลิงถวัน ระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญ Oh, let me say, just to say what I say. Or do you say just to say what you say? Oh, let us say just To say what we say. Now let me say, just to say what I say. Or do you say just to say what we say? Let us sing the song we want to be happy today. Happiness come only once in a lifetime. We do not know where we come, where we go. So here we go. Now let me say, just to say what I say. Or do you say just to say what you say? Let us sing the song we want to be happy today. Happiness come only once in a lifetime. We do not know where we come, where we go. So here we go. Now let me say, just to say what I say. And do you say just to say what you say? Let us sing the song we want to be happy today. Let us sing the song we want to be happy today.
ขอบคุณมากนะครับ